สวัสดีครับพี่น้องที่รัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อโอเค ปีที่3ครับพี่น้องที่รักปี 2025 เนี่ยเราเป็นปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ที่เราใช้ประจำก็คือกิจการบทที่20ข้อ25สอดคล้องกับปี 2025 ครับ พี่น้องที่รักครับหัวข้อที่เรากำลังเรียนกันขณะนี้คือว่าแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเยซูเน้น ตลอดเวลาครับโอเคตลอดเวลาหมายถึงตลอดเวลาก่อนและหลังพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ เมื่อฟื้นขึ้นมาแล้วขณะที่สั่งสาวกให้สั่งอัครทูตออกไปประกาศส่ง70คนออกไปประกาศขณะที่ เทศนาสั่งสอนพูดคุยกับประชาชนหัวข้ออย่างเดียวที่พระองค์สอนพูดก็คือแผ่นดินของพระเจ้าครับ และเนื่องจากพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราถ้าพระองค์เน้นเราก็ต้องเน้นด้วยพี่น้องที่รักเมื่อเราพูดคำว่าแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยเราหมายถึงอำนาจการครอบครอง โอเคที่ไหนที่มีแผ่นดินก็คือ Kingdom ก็คือมี King เป็นที่ที่พระเจ้าทรงครอบครองแล้วก็ จริงๆแล้วการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าก็คือการป่าวประกาศข่าวดีการป่าวประกาศเรื่องของพระเยซูเพราะว่า ข่าวร้ายก่อนหน้านี้ก็คือว่ามารซาตานได้ปกครองโลกนี้ มารซาตานเป็นเจ้าโลกเป็นผู้ครองโลกเนื่องจากมนุษย์คู่แรกไม่เชื่อฟังแล้ว ส่งสิทธิอำนาจไปไว้ในมือของมันแต่พระเยซูได้เสด็จมาและจัดการกับบาปรวมทั้งจัดการกับมารโดยการที่พระองค์สิ้นพระชนม์พระองค์ตาย พระองค์ลงไปที่นรกกระชากสิทธิอำนาจออกมาจากมารพระองค์ชนะมารในถิ่นของมันเลยนั่นคือความเก่าของพระเยซูน้องที่รักครับวันนี้เราจะเรียนกันว่าแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยคือสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลา เราจะดูกันในลูกาบทที่21ข้อ24ถึง25ซึ่งเป็นตอนที่เราเรียนต่อๆกันมาโอเค เมื่อเราพูดถึงคำว่าจริงๆคำว่าแผ่นดินของพระเจ้านะเป็นหัวข้อที่กว้างมากครับ หมายถึงว่ามันเป็นการพูดถึงการครอบครองของพระเจ้าซึ่ง บางคนเน้นบางอย่างแต่จริงๆแล้วเราต้องเน้นทุกอย่างมันไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการที่พระเยซูจะเสด็จมาแล้วปกครองในโลกนี้พันปีคริสตจักรถูกรับขึ้นไปไม่ใช่แค่นั้นมันหมายถึงการที่พระองค์ครอบครองในโลกนี้โดยเฉพาะการครอบครองผ่านเราเมื่อเราเรียนไปเรื่อยๆเราจะเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นเอาละก่อนหน้าที่เราจะดำดิ่งไปที่พระคำผมอยากให้เราใช้เวลานี้อธิษฐาน พ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้า ขอรับพระคำขอรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจขอพ่อทำพันธกิจกับเราด้วยพระคำ ขออำนาจการครอบครองของพระเจ้านั้นอยู่ในชีวิตของเรา เราขอยอมจำนนกับพระเจ้า เราขอตัดสินใจที่จะเชื่อฟังพระองค์ โดยเฉพาะเมื่อเราได้ understand คือเข้าใจพระคำเรา stand under ก็คือยืนอยู่ใต้และยอมจำนน แล้วป่าวประกาศว่าพระคำคือพระคำคือถ้อยคำของพระองค์และไม่ว่าเราจะอยากรู้หรือไม่อยากรู้นั่นคือพระคำแล้วเราตัดสินใจที่จะเชื่อฟังครับ ขอบคุณพ่อสำหรับพระคุณพระพรความรักที่เราเชื่อฟังไม่ใช่เพราะเราต้องการอะไรเราไม่ได้ต้องการพระพรเพราะจริงๆเราได้รับพระพรทุกประการแล้วเนื่องจากการเชื่อฟังของพระเยซูคริสต์ที่เราเชื่อฟังเพราะเรารักพระองค์ แล้วเราตระหนักว่าการเชื่อฟังพระองค์นั้น เพราะ พระองค์ได้บอกเราด้วยความรักถ้าพระองค์เตือนเราเพราะว่าน่าจะเป็นนั่นมีอันตรายถ้าพระองค์สั่งเราเพราะนั่นเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราตัดสินใจจะเชื่อฟังพระองค์ครับ ในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากัน ดูนะหัวข้อข้างบนเนี่ยเหมือนเดิมนะก็คือแผ่นดินของพระเจ้าคือสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลานะครับแล้วก็ข้อพระคัมภีร์ข้างบนนะก็คือตอนก่อนหน้านี้ที่เราเรียนเรื่องนี้โอเคข้อพระคัมภีร์ขาวพี่น้องสามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ดูนะต่อไปลูกาบทที่21ครับโอเค ข้อ24พระเยซูบอกว่าพวกเขาจะล้มลงด้วยคมดาบพวกเขาในที่นี้ เมื่อดูในบริบทข้อ23ก็คือชนชาตินี้หมายถึงคนยิวครับ โอเคเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยเรื่องหนึ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ก็คือว่าในที่สุดแล้ว คนยิวเนี่ยจะล้มลงด้วยคมดาบและจะต้องถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยของทุกประชาชาติโอเคอันนี้ครับมันเกี่ยวข้องกับก่อนที่พงบอกก่อนหน้านี้จริงๆมันเกี่ยวข้องกับการที่พงเล่าเรื่องทั้งหมดที่ เพราะว่ามีคนที่เป็นสาวกของพระองค์มาชมพระวิหารให้ฟังแล้วพงก็เริ่มเปิดประเด็นว่าเนี่ยที่เห็นอิฐทุกก้อนเนี่ยในที่สุดแล้วจะต้องถูกขนไปก็คือในที่สุดจะถูกพังแหละ ในที่สุดพวกเขาก็มาถามแล้วพงก็บอกซึ่งการบอกของพระองค์นั้นไม่ได้บอกเฉพาะเรื่องพระวิหารถูกทำลายแต่บอกเกี่ยวกับเรื่องของการสิ้นยุค แล้วผมก็ไล่มาเรื่อยๆแล้วก็ในที่สุดก็คือพงบอกว่า มีจุดหนึ่งก็คือว่าในที่สุดแล้วเนี่ย คนยิวเนี่ยครับจะต้องล้มลงด้วยคมดาบและต้องถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยของทุกประชาชาติ โอเคสิ่งนี้เป็นจริงครับหลังจากคศที่70พระวิหารถูกทำลายเนี่ยคนยิวเนี่ยแตกกระสานซ่านเซนไปหมด โอเคเป็นจริงแล้วบอกด้วยว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยเป็นเรื่องของการที่ถูกลงโทษซึ่งน่าจะเป็นการถูกลงโทษเนื่องจากการปฏิเสธพระเมสสิยา โอเคเพราะว่าพระเยซูพูดกับปิลาตเองว่าเนี่ยคนที่ มอบพระองค์ไว้กับปิลาตได้มีโทษมากกว่าก็คือคนยิวโอเคฉะนั้นและสิ่งนี้ก็เป็นจริงครับโอเคละคศที่70แล้วหลังจากนั้นยิวแตกกระจายไปหมดเลยเป็นจริงอย่างที่พระเยซูบอกนั่นคือประการแรกเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินของพระเจ้าคือการครอบครองเพราะว่าสิ่งนี้มันจะนำหน้าเหตุการณ์ที่พระเยซูต้องเสด็จมาแล้วครอบครองโลกนี้ข้อ2ครับคนต่างชาติจะเหยียบย่ำกรุงเยรูซาเล็ม จนกว่าเวลากำหนดของคนต่างชาตินั้นจะครบถ้วนพี่น้องเห็นยัง ก็คือเมื่อนอกเหนือจากการที่คนยิวจะต้องถูก คมดาบตายถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยเนี่ยในที่สุดคนต่างชาติจะเหยียบย่ำกรุงเยรูซาเล็ม ก็คือกรุงเยรูซาเล็มเนี่ยเป็นเมืองที่มีนครของพระเจ้าอยู่แต่ในที่สุด คนยิวถูกกวาดต้อนออกไปแต่คนต่างชาติจะเข้ามา พี่น้องเข้าใจไหมครับเข้ามา เหยียบย่ำกรุงเยรูซาเล็ม รวมทั้ง พระคัมภีร์บอกว่าจนกว่าเวลากำหนดของคนต่างชาติน่าจะครบถ้วนพี่น้องเห็นยังแสดงว่ามันมีการกำหนดเวลาบางอย่างในปฏิทินของพระเจ้าว่าในที่สุดแล้วก็คือคนยิวจะถูกอพยพแล้วก็ คนต่างชาติจะเหยียบย่ำกรุงเยรูซาเล็มแม้กระทั่งเวลาเนี้ย คนต่างชาติก็อยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มพี่น้องเห็นยังแต่ว่ามันจะมีเวลากำหนดจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาคำนวณกันเกี่ยวกับเรื่องของสงครามโลกครั้งที่3นะครับว่าในที่สุดแล้วมันจะมีเวลาจนถึงหมดถึงจุดหนึ่งก็คือคนต่างชาติจะไม่ได้เหยียบย่ำกรุงเยรูซาเล็มอีกต่อไป ซึ่งน่าจะหมายถึงการที่คนยิวเนี่ยจะกลับมาครับ โอเคถามว่าเมื่อไหร่ไม่รู้ครับ แต่มีแน่นอนโอเค อาจจะหมายถึงช่วงเวลาที่พระคริสต์เสด็จมาแล้วครอบครองพันปีก็ได้โอเคแต่พี่น้องเห็นยังในเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้าให้รู้ว่าในตารางเวลาของพระเจ้าการที่พระเยซูจะเสด็จมาครอบครองโลกนั้นมันมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการที่คนยิวนะจะต้องถูกคมดาบถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยทุกประชาชาติเป็นจริงไปแล้วแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับคนต่างชาติจะเหยียบย่ำกรุงเยรูซาเล็มจนกว่าเวลากำหนดของคนต่างชาตินั้นจะครบถ้วนซึ่งอันเนี้ย ยังอยู่ โอเค ยังไม่สำเร็จยังกำหนดเวลาของคนต่างชาตินั้นจะไม่ครบยังไม่ครบถ้วนครับแต่มันจะต้องเกิดขึ้นตามพระคำ ดูต่อไป ข้อ21บอกว่าจะมีหมายสำคัญเห็นปะหมายสำคัญแปลว่าอะไรก็คือบางอย่างที่เป็นสัญลักษณ์เล็งถึงบางอย่างที่มองไม่เห็นซึ่งในที่นี้มันน่าจะหมายถึงหมายสำคัญของสิ้นยุคก็คือมีหมายสำคัญเกิดขึ้นที่ไหนบ้างบนท้องฟ้าครับที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ที่ดวงดาวจะมีหมายสำคัญบางอย่างเกิดขึ้นโอเค ก็คือน่าจะมีอะไรแปลกๆละเกิดขึ้นข้างบนไม่ใช่แค่นั้นดูข้อ4บอกบนแผ่นดินโลกเนี่ย โอเคชาติต่างๆประเทศชาติต่างๆจะมีความทุกข์ร้อนและความฉงนสนเท่ก็คือ มีความทุกข์มากแล้วก็อาจจะงงว่าทำไมถึงเกิดขึ้นอย่างนั้นพี่น้องที่รักเราเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก็คือประเทศชาติต่างๆมีความทุกข์ร้อนมีภัยพิบัติ แล้วก็งงมันจะแย่กว่านี้ไหมหรือว่ายังไงครับแล้วก็บอกด้วยว่าเพราะเสียงกึกก้องของทะเลและคลื่นแปลว่ามันจะมีหมายสำคัญเกิดขึ้นทุกที่แหละครับไม่ว่าจะเป็น บนท้องฟ้าหรือว่า บนแผ่นดินรวมทั้งเป็นเรื่องของทะเลนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เราไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรแต่บอกว่าเป็นเสียงกึกก้องของทะเลและคลื่นเป็นไปได้ว่าทะเลและคลื่นจะมีเสียงดังหรืออะไรสักอย่างแต่พี่น้องที่รักให้ผมสรุปเราให้เราฟังคร่าวๆคือว่า ในเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านั้น ในที่สุดแล้วสิ่งที่พระเยซูบอกโอเคซึ่งค่อยๆเรียงมาก็คือในที่สุดแล้วพวกยิวจะต้องล้มลงและต้องถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยทุกประชาชาติอันนี้เป็นการถูกลงโทษเนื่องจากปฏิเสธพระคริสต์ พี่น้องจำไว้ว่าขณะที่เราเป็นภาพนะเล็งถึงใครก็ตามที่ปฏิเสธพระคริสต์ในที่สุดแล้วเขาจะต้องรับโทษแหละแต่ว่าในกรณีของคนอื่นเนี่ย มันเป็นการรับโทษเนื่องจากเขามีบาปแล้วพระคริสต์เป็นทาง รอดสุดท้ายถ้าเขาปฏิเสธพระคริสต์ก็คือเขาต้องรับโทษที่เขาทำเองแต่ถ้าเขาเชื่อพระเยซูคริสต์ โทษทั้งหมดก็ไปอยู่ที่พระเยซูคริสต์ครับฉะนั้นถ้าพี่น้องเชื่อพระเยซูคริสต์จงรู้ว่าบาปของคุณโทษของคุณทั้งหมดอยู่ในพระเยซูคริสต์แล้วไม่มีการลงโทษสำหรับคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์โรมบทที่8ข้อ1ถามว่าทำไมเพราะว่าพระเยซูได้รับไปแล้วครับพระเยซูได้เอาความผิดบาปทั้งหมดรับเอาบัญชีของเราไปโอเคปัจจุบันนี้2โครินธ์บทที่5บอกว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้คิดบัญชีกับเราพระองค์คิดบัญชีที่พระเยซูคริสต์ความผิดบาปของเราทั้งหมดลงที่บัญชีพระเยซูคริสต์ให้ผมได้ยินเราพูดว่าฉะนั้นจงดำเนินชีวิตด้วยการขอบคุณพระเจ้าจงมั่นใจในความรอดแล้วก็รู้ว่า ในเรื่องกรอบเวลาของแผ่นดินของพระเจ้านั้นในที่สุดแล้วคนต่างชาติจะเหยียบย่ำกรุงเยรูซาเล็มซึ่งเป็นอยู่จริงๆนับน่าจะเล็งถึงตั้งแต่คศที่70แหละซึ่งมันจะน่าจะเล็งถึงการที่คนต่างชาติเข้าไปในพระวิหารด้วยเพราะว่าปกติแล้วจะมีบริเวณที่คนต่างชาติเข้าไปไม่ได้เขาน่าจะเข้าไปเหยียบย่ำโอเค แต่มันจะมีเวลาครบถ้วน โอเคสิ่งนี้ในที่สุดจะจบลงปัจจุบันนี้ ยังอยู่ ยังไม่สำเร็จทั้งหมดโอเคยังรอเวลาที่กำหนดเวลาของคนต่างชาติจะครบถ้วนแล้วก็ มันจะมีหมายสำคัญที่เกิดขึ้นที่บนท้องฟ้าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวโอเคจะต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นที่ บนท้องฟ้าแล้วก็บนโลกเนี่ยก็จะมีหมายสำคัญคือมีความทุกข์ร้อนความฉงนสนเท่ห์ซึ่งเราเห็นแล้วโอเค บางทีบางคนงงมากโอเคเดี๋ยวนี้แผ่นดินไหวบ่อยมากโรคระบาดที่เคยนานๆเกิดทีก็เริ่มเกิดขึ้นบ่อยๆผู้คนเริ่มสนเท่ห์โอเคอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมยังไม่แน่ใจก็คือมันจะต้องมีเสียงกึกก้องของทะเลและคลื่นซึ่งจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันต้องมีโอเคฉะนั้นพี่น้องอยู่แล้วครับ จงรู้ไว้ว่าเราเห็นแล้วว่าบางอย่างได้เกิดขึ้น แผ่นดินของพระเจ้ากรอบของเวลาที่พระเยซูจะเสด็จมาครอบครองนั้นกำลังดำเนินไป แต่สิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจเราคือ <laughs> ก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมาครอบครองโลกนี้ให้พระองค์ครอบครองในชีวิตของเราครับ โอเคไม่ใช่แค่ในวิญญาณแต่ในความคิดจิตใจและในร่างกายรู้ว่าพระองค์ได้ซื้อเราเราเป็นของพระองค์จงดำเนินชีวิตแบบที่ยำเกรงพระเจ้าถ้าเราอยากให้แผ่นดินของพระเจ้ามาอยู่เหนือประเทศไทย ให้แผ่นดินของพระเจ้ามาอยู่เหนือหัวใจของเราก่อนผมหมายถึงว่าไม่เพียงแต่เชื่อในพระองค์แต่ยอมจำนนกับพระองค์และเมื่อเรายอมจำนนกับพระองค์ชีวิตของเราจะกลายเป็นพระพรแบบสุดยอดครับ มาละครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีเงื่อนไขจะยอมกับพระเจ้าชีวิตของเราจะเกิดผลจำไว้ว่าเคล็ดลับของชัยชนะคือการยอมต่อพระเจ้า ให้ผมได้ยินเราพูดว่ายอมกับพระเจ้าต่อสู้กับมารและมารจะหนีเราไปให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละพี่น้องที่รักครับให้เรามาดูทางซ้ายเห็นไหมกล่องข้างล่างที่เขียนว่า Love Thailand 111แต่ตามตัวก็คือรักประเทศไทย111ก็คือภายใน3ปีเนี่ยจะครบปี2028 2028สำคัญยังไง2028สำคัญก็คือว่าครบรอบ200ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทย ฉะนั้นเราตั้งใจร่วมกันว่ามันจะเป็นเปลี่ยนการทวีคูณเปลี่ยนการเกิดผลในปีนั้นเราเห็นเป้าหมาย1เกิดขึ้น3ตัว1แรกก็คือมีผู้เชื่อ1ล้าน ตอนนี้มีผู้เชื่อประมาณ 5-6 แสนให้เราทวีคูณโอเคหนึ่งที่2ก็คือว่าเราจะมี ศิษยาภิบาลผู้รับใช้ของพระเจ้า 10,000 คนหนึ่งที่3ก็คือมีคริสตจักร 10,000 แห่งก็คือศิษยาภิบาล1คนดูแล1คริสตจักรมีสมาชิกประมาณ100คนเราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียน1ล้านคนภายในปี 2028 ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปได้แน่นอนเป็นเลขคณิตธรรมดา ให้เราทุกคนตั้งใจที่จะทำสิ่งนี้ทุกวันป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าและไม่ใช่ป่าวประกาศด้วยคำพูดแต่ป่าวประกาศแบบที่มีหมายสำคัญและการอัศจรรย์เพราะว่าเมื่อแผ่นดินของพระเจ้าอยู่ที่ไหนเนี่ยในที่สุดแล้วพระเจ้าต้องสำแดงอำนาจการครอบครองเช่นต้องมีการผีที่ถูกขับออกต้องมี การหายโรคซึ่งจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้จะต้องเกิดขึ้นเพราะพระเยซูได้จ่ายราคาไปแล้วขอแค่มีตัวแทนวางมือรักษาโรคคนก็จะหายโรค ในเมื่อเราเป็นคนของพระเจ้าทำไมไม่ตัดสินใจให้พระเจ้าใช้ จงพูดภาษาแปลกทำให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณและให้พระวิญญาณไหลออกไปจากเรา เหมือนกับที่พระวิญญาณไหลออกไปจากเปโตรแล้วก็ เงารักษาโรคเหมือนกับที่พระวิญญาณไหลออกไปจากเปาโลจนในที่สุดแล้วผ้าเช็ดหน้าผ้ากันเปื้อนสามารถไปวางมือเพื่อจะเอาวางเพื่อทำให้คน ที่มีผีถูกขับออกและโรคภัยไข้เจ็บหายและหายทุกคนพี่น้องที่รักเราเหมือนพระเยซูคริสต์เราเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระองค์จงเข้าใจเรื่องนี้จงขยายแผ่นดินของพระเจ้าในขณะที่เรารอพระองค์กลับมาปกครองโลกนี้โอเคในขณะที่เรารอกรอบเวลาวิ่งไปสำเร็จตามที่พระองค์พูดทั้งหมดให้เราทำส่วนของเราให้เราขยายแผ่นดินของพระเจ้าเริ่มต้นจากการที่ให้แผ่นดินของพระเจ้าขยายในตัวเรายอมจำนนกับพระองค์ทั้งหมดให้ผมได้ยินเราพูดว่ายอมจำนนกับพระองค์ทั้งหมดอย่ามีเงื่อนไขใดๆเลย เรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่ยากให้บอกกับพระเจ้าและให้พระเจ้าช่วยเราแต่ให้ผมบอกกุญแจสำคัญมันคือการตัดสินใจครับเอาละพี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมาก สนิทมากขนาดไหนครับ <laughs> เราเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ครับพี่น้องที่รักโอเคพระกายของพระองค์แตกหักเพื่อเราหายดีผมเป่าประกาศว่าโดยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซู ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาหายโรคภัยทุกอย่างทุกชนิดคนที่ฟังคนที่รับมหาสนิทคนที่เอามือแตะหน้าจอหรือว่าคนที่หน้าจอแตะเขาหายโรคภัยไข้เจ็บทั้งมวลเราเป่าประกาศว่าพระเยซูได้รักษาแล้วโดยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูเราหายโรคเราเป่าประกาศถึงการหายโรคทุกต้นเหตุในนามพระเยซูคริสต์ทุกสาเหตุเราปลดปล่อยหมายสำคัญการอัศจรรย์ในพระนามพระเยซูคริสต์จงหายโรคเบาหวานจงหายไปความดันจงหายไปร่างกายจงเป็นปกติความเสื่อมความแก่จงหายไปโรคแก่ก่อนวัยจงหายไปจงหายไปโรคหัวใจกระเพาะกรดไหลย้อนเป็นปกติในนามพระเยซูหูเป็นปกติตาเป็นปกติในนามพระเยซูคริสต์ทุกส่วนในร่างกายเป็นปกติโดยพระนามของพระเยซูคริสต์พระเจ้าผู้ทรงเป็นขึ้นจากความตายพระเจ้าผู้ถูกเฆี่ยนให้เราหายดีเราปลดปล่อยหมายสำคัญและการอัศจรรย์ในเวลานี้ต้นเหตุทุกอย่างไม่ว่าจะมาจากอะไร พระเยซูได้จ่ายราคาฉะนั้นเราออกว่าออกไปจงหายและเป็นปกติสุขภาพดีจงมาในนามพระเยซูคริสต์ พระเลศพูดสิ่งดีเพื่อเราครับ พระเลศพูดถึงอะไรครับ พระเลศพูดถึงการที่ พระองค์ได้ ทำให้เราหายจากความอับอาย พงใส่สง่าราศีทำให้เราครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตพระฤทธิ์ทำให้เราหายโรคพระฤทธิ์ที่ออกมาจากร่างกายพระฤทธิ์ทำให้เรามีชัยชนะเหนือซาตานโดยพระฤทธิ์ที่ออกมาจากที่ตะปูเนี่ยเรามีชัยชนะเราไม่เดินในบาปเราไม่ทำบาปเรามีเสรีภาพที่จะดำเนินชีวิตที่จะปฏิเสธที่สิ่งที่ไม่ดีและเดินดำเนินตามน้ำพระทัยพระเจ้าเรามีเสรีภาพที่จะเชื่อฟังพระองค์ให้พระองค์ครอบครองชีวิตแผ่นดินของพระเจ้าครอบครองในชีวิตของเราในครอบครัวของเราในคริสตจักรของเราในกลุ่มเซลล์ของเราผมป่าวประกาศสิ่งนี้ในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องนี่แหละครับสำรวจเมื่อคุณพบว่าคุณหายแล้วหรือดีขึ้นเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปถ้าคุณต้องการคำอธิษฐานอะไรเขียนลงไปพี่น้องที่รักและให้เราช่วยกันอธิษฐาน ผมป่าวประกาศว่าสิ่งที่ดีกำลังมาถึงพี่น้องโอเคหนึ่งในประโยคที่พี่น้องกำลังจะพูดก็คือมันเกิดขึ้นเร็วมากขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่ดีกำลังมาถึง55 25คุณจะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ55เต็มไปด้วยพระคุณ2เท่า55เต็มไปด้วยความโปรดปราน2เท่าสิ่งที่คุณคิดไม่ถึงไม่ว่าคุณคิดอะไรสิ่งที่ดีกว่ากำลังมาถึงเพราะว่าสิ่งที่ดีทั้งหมดเป็นของเราในพระเยซูคริสต์ผมป่าวประกาศสิ่งนี้เอาละให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมเต็มไปด้วยพระพรในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน วู้ฮู้